ฝนตกพี่น้องบาทหนึ่งบาทเดียว น้ำไหลมาละพู พี่น้องฝนละ อันฝนตกละผ้าบ่ได้ฮ้องฝนบ่ได้อันผ้าบ่ได้ฮ้องนะพี่น้องบ่ได้บอกบ่ได้สั่งนะ ตกบาทเดียวเลย แล้วตอนนี้ก็ตั้งลังตั้งรักน้ำบ่ทันพี่น้อง ตกบาทเดียวเลย แต่มันตกคักตกแน่ เอาอย่างนั้นก็บ่ทันเพราะ พี่น้อง ผ้าห่มนางก็เปียกซะ ร้านกาแฟก็เปิดเทะเลยนี่พี่น้องบ่ได้ขายดอกฝนตก อ้าโธ่ มันตกบาทหนึ่งบาทเดียวเลยพี่น้องบ่ได้ตัวเด้อนี่นะพี่น้อง นาตรีก็บ่ได้สบายดีเลย <laughs> นั่งก็เปิดกล้องใช้รถยานบ่ทันพี่น้อง กะแนวมันอยู่เลยเนาะพี่น้องย่านบ่ทันเลย ฝนตกตอนเที่ยงประมาณจักจักโมงลืมเบิ่งแล้วแต่ว่าเที่ยงนี่แหละพี่น้อง กำลังนัดกับ F เอฟ ซี ทางขอนแก่นเพิ่นอยากดูดวงแต่ว่าเพิ่นก็บ่ว่างมื้อนี้พี่น้องเพิ่นคาเวียกเพิ่นว่าซั่นๆ นาตรีก็เลยว่าโอ้ยฝนนั่น รถแก่ขี้แกบเฮ้ย ว่า โค้งแซวๆ ปานนาตรีสิพายางไปเบิ่งน้ำไหลทั้งพุ่นพี่น้อง ว่าตกค่อยตกแฮงส่ำใดก็ตกแฮงแล้วพี่น้องน้ำจนไหล น้ำกำลังน้ำกำลังไหล พู้นเดะ จั่งแม่นชาติตกมาบาทหนึ่งบาทเดียว นางก็สบายดีบ่ทันนะพี่น้อง อา หากับผ้าดังพี่น้อง เพราะมันดังอยู่ไกล ดังอยู่ไกลอยู่ ตกแฮงน้ำจนโหงพุ่นพู เปียกก็สร้างดอกเปียก เพื่อสู้ อันนี้ทางหน้าจะคือปลาบืนพี่น้อง ก็คือปลาข่อบืนอันเวลาน่ะ เวลาน่ะก็ช้าช้าเฮาให้มันไวๆแฮ่งย้านผ้าดังนี่ บรรยากาศงามพี่น้องตอนฝนตก ถ้าฝนตกห้ามออกกลางเดิน ห้ามออกเดิน ห้ามออกดึ ห้ามออกกลางแจ้ง เออ เว้าซี้ซะ นางก็สิเข้าร่มพี่น้อง เขาบ่ให้ออกกลางแจ้ง เข้าร่มเข้าเงาก่อน จั่งซี้แหละบ้านนอกบ้านนาเราพี่น้องเอ้ย หาหยังก็บ่ทัน <laughs> หาคลิป หา หาคลิป หาคอนเทนต์นำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกฟ้ามันลง ฝนตกฝนริน แต่แม่นชาดอกฝน ตากเสื้อก็บ่ ตากเสื้อก็บ่แห้ง เปียกเบิดแล้วเดะ พี่น้ำกำลังมาพี่น้อง นาตาลีก็เปียกนำทางหลังเรานะ ฝนฟ้า อืม ทั้งเทิงบ้านเทิงเรือนพู้นก็ หน้าต่างก็เปิดพะละง่างอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันนั่น อันหยัง ไหล่มันหลุ ไหล่มันหัก ไหลมาแล้วน้ำก็ดาย ไหลมาแล้วพู้น สีเขียวสีดำไหลมาแล้วพี่น้อง หากแต่ว่านาตาลีแนมไปข้างหน้าแหน่ ทางพู้นบ่อนทางโค้งโค้งนั่น นางว่าจะคือปลาข่อบืน เห็นลุกเล็กลุกเล็กลุกเล็กอยู่ เวลาก็ช้าช้านะ ให้มันไปไวไวแหน่ นาตาลีก็บ่ไปทางใดพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเมื่อยแหน่ ก็เมื่อยๆแหน่ เพราะกระเพาะขึ้น อั่น ท้องอืดท้องกระเพาะนั่นล่ะพี่น้อง ก็นอนในตูบนั่นแหละ นอนเฝ้าร้านกาแฟ อั่น พี่น้องฝนตกจั่งซี้ก็บ่ได้ว่าซั้นว่าซี้พี่น้อง มันมี มีแต่น้ำคันเด้อพี่น้อง น้ำนี่เดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่ง เบิ่ง น้ำมันไหลมาทางพี้ พี้ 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 นี่ น้ำมันไหลมาพู้น น้ำขี้เป็ดขี้ไก่ไหลมาพี่น้อง โอ๊ย อั่น เวลาเราเหยียบแล้วตีนเรานั่น มันกัดตีนนะพี่น้อง พี่น้องก็รู้อยู่แล้วว่าพี่น้อง น้ำคันมันกัดตีนหั้นเด้ น้ำคันกัดตีน จักนาที โอ้ย เราก็ได้ห้านาทีแต่บักช้าแท้เดะ แต่ว่าน้ำกำลังไหลมาเด้อพี่น้อง ฟ้าวอย่าให้มันนั่น เบิดเวลาไวไว ย้านนั่น ย้านฟ้าดังเป็นหยังดอก ฝนตกแดดเด้อพี่น้อง จั่งซี้ล่ะยามนี้น่ะฝนมันตกเนาะ อั่น ลักษณะว่าเราจักตอกข้าว จักตอกมัดข้าว เราไปตากแดดแล้วฝนตกรำหั้นนะพี่น้อง ปะ ประมาณจั่งซั้นแหละพี่น้อง นี่เซาเลยเด้ น้ำกำลังมาแฮงเติบ ประมาณนั่น ห้าหกนาทีนะพี่น้องเนาะ ก็บ่โดนปานใด นาตาลีก็ฟ้าวเปิดกล้องย้านบ่ทัน นึกว่าปลาบ่อย่างนั้นทุกคนนะ ฟ้าวเปิดกล้องแล่นนำเลยพี่น้อง อ่า เอฟ ซี เพิ่นนัดว่า นาตาลีดูดวงให้ ให้ข่อยแหน่ เพิ่นก็นัดแต่วานนั่นล่ะ แต่ว่านาตาลีบ่ว่างพี่น้อง เฮาก็บ่ว่าง ก็เลยนัดเพิ่นมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นก็บ่ว่าง คือเพิ่นก็บ่ว่าง เพิ่นคาเวียกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นอัน อะหยัง พยาบาล พยาบิ อ้า พยาบาล ผ้าดังพี่น้อง นางอยากล่าได้ผ้าดัง ดังตามโงน ผ้าดังตามโงนนี่ ไม่ดีนะพี่น้อง จบไปไว้แน่ เจ้าหน้าที่เลย อ๋อ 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 ไวๆ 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 หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม น้ำก็ น้ำก็สิกัดตีนเฮาเลยพี่น้อง เฮาก็สิไปล้างตีนนะบัดนี้ โอ้ น้ำมันไหลมานะ เลี้ยงตั๊กแตนคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าแมงมุมก็ไปกินลูกมันจนเบิด แมงมุม แมงมุมน่ะไปกัดลูกมัน เอาละค่ะพี่น้อง ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ ย่านผ้าดังพี่น้อง ก็บ่คักบ่แน่เด้อพี่น้องเนาะ ปุบปับบาดเดียวเลย